สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว สามฮานอยครับผม วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี หกเจ็ด นะครับผม ก็ มาแล้วครับผมมาแล้ว สูตรนี้มาแล้ว เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ผมให้สีนะ สีมาแล้ว ผมเน้นพิเศษแล้วก็ปกตินะ พิเศษ สี่สิบ ปกติ สี่สิบ นะ พิเศษ หก สาม แปด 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 นะ ไม่มา ปกติ สี่ หก ห้า สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด นะ ตรงๆเลยเป็นตัวเน้น เป็นตัวเน้นตรงๆเลย วี ไอ พี ไม่มา เข้าแล้วก็ขอให้เข้าต่อเนื่องครับผมนะ ขอให้เข้าต่อเนื่อง เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้กันต่อนะครับผม สามฮานอยวันนี้ขอให้มีเลขสามมา ขอให้มีสามมานะ ก็จะมีสาม เจ็ด สามเจ็ดสาม ศูนย์ สามห้า สามหก สามแปด สามสี่ ตัวกันสามหนึ่ง แล้วก็สามเก้าครับผม สามฮานอยครับผมนะ สามฮานอยขอให้มีสามมา วันที่ยี่สิบแปด ตัวนี้นะครับ สามเจ็ด สามแปด สามเจ็ด สามแปด สาม ห้า แล้วก็สาม หก สำหรับรอบที่เน้นนะครับก็จะเป็นพิเศษ สี่สิบ ปกติ สี่สิบ วี ไอ พี ยี่สิบ ครับผมนะ สำหรับวันนี้ครับผมวันที่ ยี่สิบแปด นะก็ขอให้มีมา ขอให้มีเลขสามมาเนาะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ